สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้มีโอกาสได้มาทางอำเภอพรเจริญพี่น้อง มื้อนี้มาซิดเบ็ดปลากด แม่ยายจื้นไปอีกฝายหนึ่งแล้ว ได้ปลาอยู่สี่ห้าตัว ปลาบ่กินก็เลยเซา บาดนี้ก็เลยมาทางฝายพี้ ให้พี่น้องได้ติดตามชมคือกัน ว่ามันสิกินหรือบ่กิน ฝายตรงนี้ชื่อว่าบ้านท่าเรือพี่น้อง เป็นฝายสปริงเวย์หัวโล้น ทีมงานผมก็ได้ตัวหนึ่งมื้อหนึ่งหั่น ขึ้นมาแล้วตัวบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าแม่ยายจื้นก็มีความหวังคือกัน ใส่เหยื่อลงไปแล้วรออยู่พี่น้อง รอท่าว่าปลาสิกินบ่ พี่น้องเห็นเสลออยู่ทางหั่น บ่แม่นหยังเด้หั่น แพพี่น้อง แพ แพมันไหลมานำน้ำ แล้วมันมาค้างอยู่หั่น เดี๋ยวนี้กำลังลุ้น ลุ้นว่าปลาสิกินหรือบ่กิน เอาฮ่มมาตั้งอย่างดีกันแดดพี่น้อง เพราะว่าแดดมันฮ้อน อากาศมันฮ้อน บ่ได้บังหน้าบังตา โอ้ยพี่น้อง เอา เบิ่งแบบสดๆ เบิ่งแบบบ่ต้องตัดต่อ หรือสิมีเป็นบางช่วง อาจจะหยุดพัก หยุดไว้ แล้วก็จั่งต่อเนื่องพี่น้อง นี่คือเป็นงานที่ยายจื้นมักที่สุดก็คือซิดเบ็ดปลากดพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายจื้นนำเด้อ คันพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปสิเป็นคลิปหยังนั้น แม่ยายจื้นสิเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่ง เอา พักไว้สักคราว ให้ปลาตอดปลากินเหยื่อ แม่ยายจื้นเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง รอสักครู่พี่น้อง มันบ่ตอดพี่น้อง เฮาต้องมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เหยื่อก็เหม็นเหม็นเด้ เขาเอิ้นว่าเหยื่อปลากดนี่เหม็นอีหลีพี่น้อง จำเป็นละ เพราะว่างานนี่เฮามัก <laughs> ได้บ่ได้พี่น้อง ถ้าลุ้น ตอดแล้วพี่น้อง ตอดแล้ว เป็นปลาหยังพี่น้อง ถ้าค่อยชม ตอดแล้ว ตอดแล้ว ตอดค่อยๆ พี่น้อง บ่ตอดแฮง สงสัยสิเป็นปลากระแยง ปลาหยังติดขึ้นมาเอาเบิดพี่น้อง เอา ติดบ่ ติดบ่ บ่ติด ติด ติดอยู่ ปลาหยังพี่น้อง เย้ พี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ปลาอีแป้น ปลาหางแดงก็กินพี่น้อง บ่เป็นธรรมดา บ่เป็นธรรมดา นี่อยากให้พี่น้องได้เห็น บ่แม่นแต่ปลากดมากิน ปลาขาวอีแป้ง นี่ปลาหางแดงเขาก็เอิ้นพี่น้อง รอต่อไป เดี๋ยวสิได้ปลากดบ่มื้อนี้ ให้พี่น้องถ้าคอยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง เอา พี่น้องเบิ่ง ได้มาแล้วหนึ่งโต เอาลงไปอีกพี่น้อง สิได้ปลากดหรือสิได้ปลาหยัง ถ้าติดตามชม ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 สิได้ปลาหยังนั่นพี่น้อง ถ้าลุ้น โอ้ มันคือมืดแต่พี่น้อง เบิ่งทางใดจังสิแจ้งเนี่ย อ๋อ ทางนี้แจ้งอยู่ แต่ว่ามันบ่เห็นเบ็ดติล่ะ เอานี่ เอาทางนี้ก็ได้ แต่ว่ามันหังมืดเด้อพี่น้อง ลุ้นช่วยกันพี่น้อง สิได้บ่ โอ้ย เอาโฮมออกแฮงมืดบาดนี้ อ่ะ พี่น้อง ถ้าลุ้นต่อไป สิได้บ่ สิได้ปลาหยังพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม บรรยากาศ ฝนก็สิตกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว เอา ตกหรือบ่ตกมื้อนี้ สิฮ่ำหรือบ่ฮ่ำพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม ได้หรือบ่ได้พี่น้อง ถ้าคอยดู นี่คืออีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องได้ลุ้นและทึกใจกับฝายบ้านท่าเรือ อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬพี่น้อง ถ้าเบิ่งพี่น้อง รอต่อไป นี่ล่ะพี่น้อง กับบรรยากาศหาอยู่หากิน มาสิดเบ็ดอยู่ฝายน้ำล้นทางบ้านท่าเรือเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้กำลังเงียบอยู่ ตอดอยู่บนนั้น จักมันปลาหยังตอด เอา ลุ้นต่อไปพี่น้อง ลุ้นต่อไป ต่อแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว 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 ขึ้นไป เอาขึ้นมา บ่ติดพี่น้อง บ่ติด อ๋อ กับบรรยากาศฟ้าครึ้มๆ อ๋อ มันบ่กิน เฮาก็ย้ายหม่องใหม่ แต่ว่าคันมันกิน เฮาก็อยู่ต่อไป เดี๋ยวใส่เหยื่อลงไปอีก พี่น้อง ถ้าคอยติดตาม ตอดอยู่พี่น้อง ตอดอยู่ สิเป็นปลาอย่างนั้นพี่น้องก็คอยติดตามชม ตอดแฮงอยู่ นี่มันเหยื่อหลอดละบุ ลุ้นพี่น้อง ลุ้น ลุ้น เซาตอดซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวใส่เหยื่อลงไปใหม่พี่น้อง ลอนพี่น้อง ลอน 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 ใส่เหยื่อลงไปใหม่ มันต้องเห็นแล้วว่าปลาอีหยัง พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ ตอนนั้นตอดแฮง คอยชมพี่น้อง คันมันติดหรือว่าคันมันตอด เดี๋ยวยายจื้นสิให้เบิ่งพี่น้อง คอยชม คอยชม ลุ้นซอยกัน ลุ้นซอยกัน สิเป็นปลาหยังนั้น ถ้าติดตามพี่น้อง บ่แม่นว่ามาฮอดแล้วสิดึงเอา ดึงเอาเด้พี่น้อง ปลามันแล่น มันกว้างพี่น้อง เบิ่งโลดพี่น้อง ทางฝั่งพุ้นเขาเจ้าก็สิคือกัน มันกว้าง เอาพี่น้อง ถ้าลุ้น ถ้าเบิ่ง ปลามันแล่นวน ปลาบ่หลายพี่น้อง ถ้าปลาหลายก็บ่ว่าแล้วเนาะ อันนี้ปลามันบ่หลาย มันแล่นวน ปกติแล้วเขาเจ้าสิซิดตอนกลางคืนพี่น้อง แต่ว่ามาซอมเบิ่งแล้ว ไปซิดฝายใดก็ซ่าง กลางคืนสิบ่ค่อยกินแหละ เพราะว่ามันเปลี่ยนจากกลางคืนมากินกลางเว็น ผู้ได้ก็ได้ ผู้บ่ได้ก็ผิดหวังไป กำลังตอดพี่น้อง กำลังตอด สิเป็นปลาหยังพี่น้อง ถ้าคอยชม ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลุ้นต่อไปพี่น้อง ฝนกำลังตกพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว บ่เป็นหยัง มีฮ่มอยู่ ถ้าลุ้นซอยกันพี่น้อง ถ้าลุ้น ถ้าลุ้น ฮะ มีก้อนเดียวนี่ละ ฝนก็ได้ มีก้อนเมฆก้อนเดียวพี่น้อง เอา ลุ้นพี่น้องลุ้น กำลังตอดปลาหยังอยู่ น้ำก็งามงามพี่น้อง ไหลส่งบ่ไกล แต่ว่าปลานี่บ่ค่อยมี โอ้ย ปลาหยังเนาะ ตอดเล็กตอดหัวอยู่ เอา เปลี่ยนเหยื่อลงไปอีกพี่น้อง ให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆ กับบรรยากาศ ฝนกะตกพอดี ก็บ่ถึงกับว่าตกแฮงเลยพี่น้อง มีแสงแดดอยู่ มีก้อนเมฆก้อนเดียว ให้พี่น้องเบิ่งจักวางจักคราวไปซะก่อนเนาะ เดี๋ยวยายจื้นกะสิไปเอาเสื้อกันฝนแหน่ หรือว่าจัดแจงหม่องฮ่ม เอา ลุ้นอีกต่อไปพี่น้อง ลุ้นต่อไปสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ให้พี่น้องมาคอยติดตามชม ลุ้นซอยแม่ยายจื้นนะพี่น้องเอ้ย ลุ้นซอยแม่ยายจื้นนะว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ว่ากะตอดอยู่ จักสิเป็นปลาหยัง บ่แม่นปลากดดอกพี่น้อง เบิ่งแล้วสงสัยสิเป็นปลากระแยง เอา ฝนตกมา ฝนตกเซาหามันกินนะพี่น้องเนาะ ย่านแม่นปลาขาวอีแป้ง ปลาขาวหางแดงคือเก่าอยู่พี่น้อง ตอดแบบนี้ ยามใดเนาะ ปลากดสิมากินของยายจื้นนี่เนาะ มีเมฆก้อนเดียวแล้วพี่น้อง ตกมาแล้วก็เซาแดดแล้วพี่น้องบาดนี้ เอา เดี๋ยวแดด เดี๋ยวตก <laughs> ตอนนี้เย็นๆ ๆ พี่น้อง จักมันปลาหยัง เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อ ถ้าคอยติดตามชมพี่น้อง ตอดอีกแล้วพี่น้อง ตอดอีกแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน มันปลาหยัง เอา มาลุ้นนำกันพี่น้อง คาดว่าต้องเป็นปลากดตัวนี้ ตอดซื่อๆ พี่น้อง ตอดบ่กิน เดี๋ยวก็สิได้ยับหาหม่องใหม่แล้ว ตีไปไกลพุ้นบาดนี้ ตีไปหม่องน้ำทวนอยู่ไกล อยู่ใกล้แถวนี้บ่เข้าพี่น้อง ตอดซื่อๆ หลอนอีกแล้วเท่าใดบุ โอ้ย หลอนอีหลี หลอนแล้วก็ใส่เหยื่อลงไป ความหวังพี่น้อง ความหวัง ความหวังของคนหลังคัน คนหลังคันเด้อพี่น้อง บ่แม่นคนคันหลัง 10 กว่านาทีแล้วพี่น้อง มีแต่ตอดซื่อๆ บ่มากิน ได้ขึ้นมาแม่นปลาอีแป้ง พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวเซ็ง ลุ้นซอยกัน อ้าว พี่น้อง แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้ว บาดนี้แม่นแล้ว แม่นแล้ว ฮ่มกะสิล่ม พวกฮ่มบาดนี้ แม่นแล้วพี่น้อง เอา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว <laughs> นี่ละ มันต้องกินพี่น้อง ถ่าแล้วถ่าอีก ต้องกิน ใส่เหยื่อลงไปแล้วลุ้นอีกพี่น้อง ลุ้นอีก ตอดอีกแล้วพี่น้อง ตอดอีกแล้ว สิแม่นปลากดบ่พี่น้อง ถ้าคอยชม เงียบแล้วพี่น้อง เงียบแล้ว สงสัยเหยื่อเบิด เปลี่ยนเหยื่อใหม่ ลุ้นอีกพี่น้อง ลุ้นอีก กำลังตอด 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 ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 เอา มา เปลี่ยนเหยื่อใหม่พี่น้อง เอา ตอดอีกแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อลงไปหว่างหนึ่งหั่น เอาลุ้น เอาลุ้น เอา บ่ทันอีก โอ้ย บ่ทันพี่น้อง บ่ทัน <laughs> บ่ทัน เนี่ย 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 ใส่เหยื่อลงไปอีกพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆ ไปเลย หลายนาทีพี่น้อง ลุ้นซอยกัน ลุ้นซอยกันพี่น้อง ลุ้นซอยกัน เบิ่งเต็มๆ คลิปยาวๆ พี่น้อง เบิ่งเต็มๆ คลิปยาวๆ เบิ่งเต็มๆ คลิปยาวๆ พี่น้อง ปลากำลังเข้า ปลากำลังเข้า เบิ่งท่าลุ้น เบิ่งท่าลุ้น สิได้หรือบ่ หว่างหนึ่งหั่นดึงมือจวด เอาบ่ทันพี่น้อง ฝนสิมาอีกหัวสองพี่น้อง เอา ให้พี่น้องติดตามชมเบิ่งเต็มๆ ไป ลุ้นซอยกัน ลุ้นซอยกันพี่น้อง บ่ทันพี่น้อง ตอดอยู่ โอ้ ใส่เหยื่อลงไปอีกพี่น้อง พี่น้องคือสิเห็นโตเดียวนั่นแหละพี่น้องเนาะ โตแรกก็สิเป็นปลาขาวหางแดง โตสองก็เป็นปลากด เอา เวลามาได้เกือบ 20 นาที ให้พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บรรยากาศบ่เป็นตาถ่ายโดนพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอันตราย เอาไว้ส่ำนี้ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้บรรยากาศดี บรรยากาศสำหรับคนมักซิดเบ็ด หรือว่าคนคันหลัง โอ้ คนหลังคัน เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องคอยติดตามชม สวัสดีจ้า บ๊ายบาย